สวัสดีครับ เครื่องตัดหญ้า ฮอนด้า จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับ ตัวนี้ลูกค้าได้ส่งมา คุณนิคมนะครับ อาการทำงานนานๆแล้วไม่มีกำลังเร่ง เร่งไม่ขึ้นดับเครื่องร้อนมาก พอเจอหญ้ารกๆ เร่งอะไรเนี่ย เร่งเครื่อง ใส่ดับเลยเร่งไม่ขึ้น ที่เปลี่ยนไปคือคอยไฟใหม่ของแท้ลูกสูบแหวนใหม่แท้ ทำเครื่องใหม่ เครื่องมีเสียงดังมาก เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวทางเราจะทำการลองสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ ตอนนี้ใส่น้ำมันเครื่องใส่อะไรไปอ๋อ รู้สาเหตุละหนึ่งสาเหตุนะครับ ผมใส่ น้ำมันมันดูด ขึ้นเองนะครับ อ่ะไม่ไม่ต้องสตาร์ทละ เนี่ยมันไหลท่วม ไหลโจกโจกเลยนะ เนี่ย น้ำมันเบนซิน มันเป็นสูญญากาศนะครับคาบูพวกนี้หนึ่งอาการละ คาบูร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วที่ดังนะครับ เสียงดัง เดี๋ยวทางเราจะแกะออกมานะครับ พูดถึง การ ที่เครื่องเสียงดังนะฮะเอาเสื้อสูบมาโนโนเอาเสื้อสูบมาสวม จี เอ็กซ์ สามสิบห้า ที่ส่งมาส่วนมากนะครับ อาการของ ลูกค้าที่ส่งมาจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ คือ เสื้อสูบของลูกค้าเดี๋ยวนะครับผมให้ดู เสื้อสูบจะเป็นรอยนะครับ เพราะเสื้อสูบของ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า ที่ออกจากโรงงานมาจะเป็นเสื้ออลูมิเนียมนะฮะ แต่ทางเรา ถ้าเมื่อไหร่ที่เสื้อสูบ นะ เดี๋ยวดูชัดๆ เป็นเส้นหรือว่าเป็นรอยจะทำให้เครื่องมีเสียงดัง เครื่องเสียงดังไม่พอนะฮะ เครื่องร้อนไวด้วยฮะ นะ ดูมันพ่นปกติถ้าเครื่องจะติดนะ มันจะต้องดูดน้ำมัน ดูดเข้านะครับ แต่ ตัวนี้มันพ่นออกนะ เหมือนวาล์วจะ ตำแหน่งพวกนี้อาจจะใส่ผิด นะ เดี๋ยวทำการเช็คให้ทั้งหมดเลยนะ พูดถึงเสื้อสูบนะ เสื้อสูบที่ผมทำ แบบนี้นะครับ จะเป็นเสื้อเหล็กหล่อแล้วก็เปลี่ยนลูกแหวนใหม่ เอาหกเหลี่ยมให้หน่อย ครีมด้วย ครีมไปแหลม เอาลองดึงออกมา แน่นฟิตเปรี้ยเลยฮะทำให้เรียบร้อย ตัวนี้ก็ลูกค้าส่งมาทำ นะฮะ ลูกสูบเปลี่ยนใหม่นะฮะ ตีปอกใหม่ มาดูตัวนี้นะฮะ ถ้าเสื้อไม่ลายนะครับ รับประกันว่าเสื้อมันต้องเป็นเส้นเป็นลายนะ ตัวนี้ตัวนี้ก็ลูกค้า ส่งมาทำนะตัวนี้กำลังประกอบให้ส่งมาทั้งหัวนะ นะ ตัวนี้ก็ยกเครื่องใหม่ ทำการเปลี่ยนลูกสูบแหวน ตีปลอกสูบใหม่เป็นเสื้อตัวแท้นะฮะแท้หมดเลย แล้วตัวนี้ที่ส่งมาเมื่อเช้านะตัวนี้ก็ อาการเดียวกันทั้งหมด นะ ตัวนี้ลูกค้าก็ไปเปลี่ยนลูกสูบแหวนมาใหม่แต่ เปลี่ยนแล้วเสื้อสูบเป็นรอยครับทำให้มีเสียงดังแล้วก็ควันนะกินน้ำมันเครื่อง นะ ไม่ว่าคุณจะใส่ของแท้เข้าไปฮะ จะใส่แท้ จากไหนมา ถ้าไม่แก้เรื่องเสื้อสูบเป็นรอยรับรองไม่มีทางหายครับ เอกลักษณ์ของ ฮอนด้า พูดถึงเอกลักษณ์ของ ฮอนด้า จะต้องเสียงเงียบ เสียงเงียบนะครับ ไม่มีควันไม่กินน้ำมัน คือเอกลักษณ์ของ ฮอนด้า ครับ ตัวนี้ก็ส่งซ่อมนะ รอคิวกันเพียบเลยนะ อย่างงานตีปลอกสูบนะนะ ทั้งตีปลอกสูบทั้งฝังบ่าวาวทางเราทำได้หมดนะ อย่าง เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ส่งมาทำทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้จะเป็น ฮอนด้า ทั้งหมดเลย งานวันนี้นะ เนี่ย ฮอนด้า ทั้งหมด จี เอ็กซ์ สามสิบห้า เนี่ยครับ แล้วที่ทำที่ลูกค้า สั่งทำนะที่ทำเสร็จเรียบร้อย นะ ตัวนี้ผมทำไว้หลายวันละตีปลอกสูบใหม่เปลี่ยนลูกแหวนแล้วก็ อะไรอีกอะ ลูกค้าเอาลูกสูบมา เออใช่ละลืมไปลูกค้าอยู่เชียงใหม่เหมือนกันครับแต่ผมเอาเบอร์โทรหายนะครับแล้วก็ฝากทำให้ฝังบ่าวาว ตัวนี้ ถ้าลูกค้า ผมจำชื่อไม่ได้นะชื่อหน่อยนะผมเขียนชื่อไว้หน่อยเชียงใหม่ ถ้าเห็นคลิปนี้ช่วยติดต่อมาได้นะ ผมเอาเบอร์โทรหายครับเบอร์ติดต่อหายนะหน่อยเชียงใหม่ ตรงนี้ ส่งซ่อมทั้งหมดเลยนะครับ เพียบเลยครับงานซ่อม ฮอนด้า ทั้งนั้นเลยนะครับตัวนี้ก็ การสูบของ ฮอนด้า ส่งมาทั้งหัว แยกเรียบร้อยฮะ ที่ไหนอะ ตัวกระดอง ฮอนด้าทั้งนั้นเลยยอดฮิต นี่ก็ ฮอนด้า นะฮะนี่ก็ตีปอกนะครับ ผมจดชื่อไว้ นะฮะ ในส่วนที่ต่างจังหวัดนี่จะ นะฮะ จะจดชื่อไว้ทั้งหมดเดี๋ยวมาดูตัว ของคุณนิคมนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ เนี่ยครับ โคตรจะยากเลยนะครับขอบอกเลยเครื่องนี้คือ ท่านไปแกะมาแล้วนะครับ ช่างไม่ยอมเปลี่ยนหัวน็อตนะครับหัวน็อตยุบทั้งหมดเลยนะฮะ เนี่ย โดนสกัดหมดเลยเยินหมดเลยฮะก็เลยแกะออกยากนะครับ เดี๋ยวทางเราจะเปลี่ยนน็อตให้ใหม่เลยนะครับ ผมเห็น น้ำมันซึมๆตอนนี้ ตอนนี้นะเหมือนจะมี รอยปริ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผม เอากล้องไว้แป๊บ เย้ ไม่ ไม่หลุด นี่นะครับ เหมือนจะโดนสกัด แล้ว ปริออกนะ เดี๋ยวลองแกะออกมาดูเดี๋ยวเห็น อย่างตัวนี้นะครับที่ทำการยกเครื่อง ลองฟังเสียง นะครับ เมื่อกี้ฮะมาเล่นกลอีกแล้ว ทำการยกเครื่องใหม่นะตัวนี้เปลี่ยน คาบู เปลี่ยนลูกสูบแหวนตีปลอกสูบใหม่ที่ประกอบเมื่อกี้นะ เนี่ย เสียงเงียบเลยนะครับ ฟังเสียงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแท้เลยนะทั้ง งานซ่อมและงานขายนะเราจะทำมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดเลยนะ ลองหมุนเลขเครื่องมา ลองหมุน นะตัวแท้จะปั๊มตัวนูนไว้ดูง่ายนะครับทุกจุด มันจะปั๊มไว้นะ เสียงเงียบๆใช้งานยาวๆลองเร่งดู ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งกระบูนะ นะปล่อยให้มันเดินเบาก่อนเดี๋ยวค่อยมาตั้งกระบูใหม่ นะ เสียงเงียบกริบเลย ตัวนี้ทำการตีปลอกสูบใหม่อย่างที่ผมบอก ทำแบบตัวนี้ตัวนี้ เนี่ยตัวเนี้ยเดี๋ยวผมไม่หลุดอีกแล้ว นะเหมือนตัวที่บอกนี่แหละ ต้องทำแบบนี้ถึงจะจบกับตีปอกสูบ จากมาเรียบร้อยนะ ลูกสูบที่ ลูกค้าว่าเปลี่ยนใหม่นะ มันดูยากนะ เปลี่ยนใหม่หรือเปล่าเนี่ย ดูนะ หัวอย่างเละเลยฮะ สังเกตดูนะครับเสื้อตัวนี้ เนี่ย ดูผนังลูกสูบนะครับ มันจะเป็นรอยนะครับ รอบเลยคุณจะเปลี่ยนลูกสูบแท้หรือว่าโคตรแท้ยังไงนะครับ ถ้าเอามาใส่ ถ้าไม่แก้ที่ผนัง กระบอกสูบนะครับไม่มีทางหายไม่มีทางเงียบครับ รับประกันว่าใช้เหมือนเดิมทุกอย่างที่ปริ ที่ผมบอกเมื่อกี้ที่โดน โดน สกัดนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ผมดูแล้วเป็นรอยเฉยๆนะแต่ที่แน่ๆต้องได้ทำการ ฝังปลอกใหม่ครับรับประกันหายครับอาการนี้แล้วก็ มาไล่ที่คาบูสองจุดนะ สองจุดแต่พวกนี้ลูกค้าไปเปลี่ยนมาแล้วนะ ตัวคอยเปลี่ยนแท้ แต่ทำไม่จบนะ วาว ดู ตัวนี้แม่เหล็ก แม่เหล็กก็ยังเป็น เปลี่ยนมาแล้วนะครับไม่ใช่ของแท้นะเป็นแม่เหล็กจีน ที่มีลิ่มนะครับ ตัวของแท้จะเป็น ตัวล้อแม่เหล็กจะเป็นลิ่มในตัวนะครับแต่ตัวนี้มันบากลิ่มไว้เป็นของจีนนะอ่าหนึ่งชิ้นอีกหนึ่งชิ้นครับ ตัวข้อเหวี่ยงก็เป็นของแท้ นะ แต่ลูกสูบนี้เปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนใหม่แต่ไปโดนกระบอก ที่เป็นเส้นนะครับทำให้ลูกสูบลายหมดเลยฮะเสียดายลูกสูบของแท้ จะใส่แท้หรือว่าโคตรแท้ยังไง ถ้าผนังลูกสูบเป็นเส้น หรือว่าลายนะครับรับประกันได้เลยไม่มีทางหายนะหัวน็อตนะลองโชว์หัวน็อตที่ แกะออกมาหัวน็อตท้องอ่างนะครับ เละหมดเลยครับ จะทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะ เผื่อว่าจะถอดข้างหน้าครับ จะได้ถอดง่ายๆหน่อยแต่ตัวนี้ เอาออกไปเลย แค่นี้ครับเดี๋ยวจะทำการ จัดทำให้เดี๋ยวคลิปนี้ยาวหน่อยให้คุณนิคมดู นะครับ ถ้าเสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งไป เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ ทางข้อความอีกทีหนึ่งว่าค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้ ฝากไว้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์ได้ ถ้าท่านไหนสนใจ ซ่อมแบบนี้ทักมาได้เลยนะครับ ตู่เชียงใหม่ตู่บริการครับ ฮอนด้า สี่จังหวะ ต้องร้านตู่บริการสวัสดีครับ